ขอกินน้ำอ่ะ กดให้มาชนละ
เท่าไหร่เท่าไหร่
3 3พี่กดฝั่งนู้นกดฝั่งนี้
โอเคครับ
ลื่นมากเลยต้องค่อยๆเล่น เห็นคนไขว้หน้าขาดสองคนแล้วกลัวมาก
ไม่กล้าเล่นเลย
เห็นแม่งค่าผ่าเป็นแสนนะพี่ ฝั่งนู้น3นี่ ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ย เลยไม่อยากใส่ไคลี่โลแล้วครับ สวัสดีครับผม
ดีครับ นี่มอสพลังใบ เอาเว้ยดีกับมอสโดนงานก็มันแล้วคู่นี้ มาดีม 3ไม่ลงฮะ rebound ฮะอยู่ที่มอสฮะ
สามไม่ลง
คิดไม่ออกบอกมอสฮะมอสบอกคิดไม่ออกผมก็ไม่รู้บอกใครเหมือนกัน
<laughs>
บอลอยู่ที่มอสฮะมอสจดจดจ้องจ้องบอลใช้สายตาหลอกเขาอีกแล้ว ลอยหลอกว่าจะไม่กันแต่จริงๆแล้วคือไม่กันแหละ จ่ายมาลูกนี้เกมฮะเกมคือไม่ที่มอส
เขายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยตอนนี้
ได้หมุนอยู่ยังไม่มีเพื่อนมารับบอลมอสบอกยิงเลยครับ3คะแนนติดห่วงฮะ rebound โดยพี่แฝด เปิดมาที่พี่อาร์มดีมเติมทางซ้ายไปแล้วดีมโยกตัดใน
เลือกที่จะเข้าไหมครับ
ดีม คือมาที่พี่อาร์มพี่อาร์มบอกจดแล้วจดแล้วจดแล้วโอ้โหลูกนี้โดนขอว่า
ส่ง สวยงามโอ้โห
rebound ฮะใช้สายตา rebound อีกแล้วฮะส่งบอล
คุณมีโอกาสแก้ตัว
ดีมตัวตัว fadeaway ลูกนี้
ลงไหมไม่ลง
เกือบจะลงฮะ ออกมาถามชื่อว่าใครยิงฮะ บอลมาที่เซนเตอร์ครับเซนเตอร์หาตัวจ่ายมาที่พี่ปิ๊กพี่ปิ๊กให้ที่มอส
หาตัวครับผม
ไม่เล่งไม่เล่งข้ามมาเกม บอกคืนมาตัดโอ้โหเกือบจะหล่อแล้วอีกนิดนึงฮะ2คะแนนนะนับของผมบ้างผม 11-7 ฮะทีมรับนำเปิด fast break มาดีมซ่อน backdoor สวยสองคะแนนนับฮะ ไล่มา9-11บอลอยู่ที่เกม ไถกลางเจอพี่แฝดบังอยู่โอ้เดี๋ยวลูกนี้ยังปัดลงไปฮะ
ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม
สุดยอดต้องฝั่งไหนฝั่งผมอะ
ใช่ใช่ครับ
ผมก็เบลอนะ พี่อาร์มครับสวนมาพี่ต้น ตัดมาที่ดีมคนเดียวตรง
พาด
free throw line air ball เก็บได้ออยเกม ลูกนี้ VAR มี
ขอภาพช้าครับผม
เมื่อกี้ฮะสองกีสองใจฮะ นับไปดิลูกนี้โอ้โห โอ้สวยเฟดบุบ เกิน สงสัยก่อนนอนกินสปริงแน่ผมว่า
ไม่อะไรยังดีอะไรยังดีตอนนี้
เอาฮะมอสฮะบอกมาช้าแต่มานะ โอ้จ่าสวย โอ้พี่ปิ๊กสวยพี่ไม่เป็นไรพี่เอาไหมเอาไหม ดีมขอยังไงพี่อาร์มบอกยังไม่ให้พี่อาร์มบอกซ้ายแบงสามนับฮะ
โอ้
ยิงโหดเหมือนโกรธใครกันมา14-13พี่กลับมานำฮะทีมรับฮะ นำโดยพี่อาร์มและดรีมฮะ
โอ้โห ไหลครับเกมนี้
ยังไงฮะ เกมยึกยักยึกยักคือมาที่มอส ซ้ายมีอยู่โอ้ให้ติดมือพี่แฝดนะพี่แฝด steal แบบกระโดดจึงหนึ่งฮะแล้ว steal คือนะมอสฮะ ยังไงมอสไถเข้าไหนลูกนี้วางนะโอ้โห
ทันหน่อยครับโอเค2 คะแนน
15-14ฮะเหลือ 5 นาทีฮะ5 นาที บอลอยู่ที่พี่อาร์ม
เกมนี้ไปได้ร้อยครับเกมนี้ไปได้ร้อย
ชนขอบดีมบอกขอยิงบ้างพี่อาร์มยิงแล้วดีมยิงบ้างฮะ เดินไปที่มอสฮะ มอสสวนมีพี่ปิ๊กไม่ได้มองบอล
มันบอกว่า มันต้องแบบนี้
มอส 1-2โอ้โหปั้นมาลูกนี้นิ่มๆมาติดห่วงไม่เป็นไรฮะต่อไปไม่ฟาวฮะ
ต้องแบบนี้โอ้
พี่อาร์มจะสวนซ้ายมีขวามีเลือกโอ้โหตัวนี้แตะเป็นฮาแลนด์เลยฮะ นึกว่าฮาแลนด์มาเองเมื่อกี้จะแตะแล้วก็จะชิปขึ้นมายิงฮะตกใจก่อนฮะ เกมไถ
นะเขาจะยังไงต่อครับ
มาเซนเตอร์โอ้โหปั้นใจกว้างเป็นแม่น้ำ3ได้ทีไหมพี่ต้นเก็บได้เปิดมาที่ดิม
เขาจะชูดไหม
ตัวเจอพี่เพชรนะพี่เพชรตัวทับเลยฮะลูกนี้ไม่ลงเอาเก็บอีกที
ขอไม่สู้ด้วยครับขอไม่สู้ครับ
ทับอีกทียังทับไม่ได้เอาคุณยังไง
ผมขอไม่สู้ครับดวลกันสองคน
โอ้โห เพชรบอกทับขนาดนี้นอนเถอะ <laughs> มาที่เกมอยู่ backdoor เกมเอายังไงหันหลังให้แล้วฮุกลูกนี้โดนบล็อก
ไม่ลง
ไปฮะได้สวนอีกแล้วทีมดีมฮะ ดีม อ้าวถอยงี้ยิงใส่3 คะแนนนับฮะฝั่งพี่ฮะนับมาฮะ17-15ฮะ
3 คะแนน
วันนี้สกอร์สูงทุกคู่เลยฮะยิงกันอย่างโกรธใครมา
พื้นดีครับวันนี้พื้นดี
เปล่าครับลื่นเจี๊ยบเลยฮะ ต้องมีลูกคู่ต้องมีลูกคู่ มอสยังไงมอสติดอยู่ข้ามโซนมาพี่ปิ๊กพี่ปิ๊กให้เซตเตอร์ไถก่อนหนึ่งทีโดนเคลียร์
ใส่ลงไปครับผมลงไหมไม่ลง
ฟาวไหมฟาว เวลาเหลืออีก3 นาที 25 วินาทีฮะ มาพี่ปิ๊ก
เป็นเกมคะแนนไหลจริงๆครับผม
2ไม่ลง ฟ้าสเบกโอ้โหตัวนี้
ลูกลอยลูกลอยมา
โอ้โหแต่ตัวนี้ไม่ลงอะเสียดายอะ เปิดสวนมาที่มอสนะจะพลิกกลับมานำได้อีกครั้งไหมมอสเร่งแล้วมอสจ็อบต้องฟรีโทลาย
มันต้องอย่างนี้ต่างหากว่าโถมันต้องอย่างนี้
เปลี่ยนชุดลงเลยครับเปลี่ยนชุดลงเลยครับ พี่เอกสวัสดีครับ
นี่ครับผมคนมาสายครับผม
เปลี่ยนชุดลงเลยครับ3 คะแนน
บ่หงจ้ะ บ่หงเจ้า
หมุนหมุน
สวัสดีครับ
รถติดอ่ะพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ แค่3 ชั่วโมงนะครับ
คนมาสายครับผมวันนี้ครับ
มาจากไหนครับพี่
แค่3 ชั่วโมงจากหัวลำโพงครับ
โอ้โห2 แต้ม2 แต้มพี่
2 คะแนนตามกันมาครับผมไม่มีใครยอมใครกันเลยจริงๆครับผม
เอานับเหรอพี่ 2อ่ะ2 ลงมา
2-2 เหมือนกันครับ
19 เท่าแล้วฮะ19 เท่าสมบอลจะเปลี่ยนเกมไหมเปลี่ยนเกมไปนะฮะลูกนี้
โอ้โห บอกเกมนี้ไม่ใช่ของคนพวกนี้ครับผมเกมนี้เป็นของคน3
โอ้โห
คนครับผม
สวนมาหมดโอ้โหลูกนี้ฟาวไหมฟาวฮะ เหลืออีก2 นาที 20 วินาทีฮะแต้มเสมอกันอยู่ว่า19-19ฮะ
แหมอยากมีปุ่มเอฟเฟกต์เสียงจริงๆเลยครับเนี่ย
ตึงเปรี้ยเลยครับคู่นี้ตึงเปรี้ยฮะ ตึงเพราะเล่นกันตึงแล้วเปล่าครับสนามมันลื่นนะฮะ
แป๊ว ลูกนี้จะเป็นยังไงครับเอ้าแย่งกันอย่างนี้เลยเหรอครับผม
อ้าวสติลเฉยฮะโอ้โห ยังไงคู่นี้ดวลกันหน่อยคู่นี้ดวลกันหน่อย
มา ขอหน่อยขอหน่อยขอวัน
ยังไง บังยิงมุมสูงโอ้ยเก็บได้ไงวะตัวนี้โอ้โหเก็บไปที่ขยันเหลือเกินนะแล้วก็ออกเขาด้วยนะฮะ
ขอเป็นลูกแถม
ออกสมบอลฮะลูกนี้ออกสมบอล เมื่อกี้เขาลอย3 ลูกเลยฮะตา2บอล1 1 นาที 40 วิครับแต้มเท่าแต้มเท่า ให้มาแล้วอ้าวปล่อยงี้เรียบร้อยไหมไม่เรียบอ่ะ rebound ด้วยพี่อาร์ม
ไม่เรียบไม่เรียบครับผม ไวแน่ครับลูกนี้ส่องไกล
มาลูกนี้ ดีมหาช่องอยู่พี่อาร์มโล่งแต่ดีมยังไม่ให้ดีมจึกจึกแล้วโอ้โหดีมนอนพิน
เลือกเล่นครับผม
ไม่ลงฮะ rebound มาฮะบอลอยู่ที่มอสไปแล
มากระแส้จะเปลี่ยนไหมกระแสจะเปลี่ยนไหมกระแสเปลี่ยน
ว 1-2 วาง โอ้โห 21-19 ฮะ1
มาแล้วครับผม
นาทีสุดท้ายเกมจะเดือดขึ้นฮะพยายามเปิดมาสมบอลจะทำให้เพื่อนผิดหวังไหมไม่ผิดหวังจริงๆนะลูกนี้
โอ้โห เกือบครับผม
จักรยานชนกับรถ10 ล้อต่อไปฮะฟาวไหม
ลอยไปก่อนครับตัว
ไม่ฟาวลอยไปก่อนฮะบอลช่างมันฮะ โอ้โหบอลอยู่ที่มอสฮะมอสจะขอ iso ไหม มอสขอ screen screen มายังไหลไหมให้มาพี่ปิ๊กด็อกเตอร์ศาสตราจารย์พี่ปิ๊กฮะวนอีกรอบหนึ่งฮะมาสกรีนด้วยโอ้สกรีนสวย2คะแนนต่อไป
ตึงกว่าหน้าที่ฉีดโบท็อกก็เกมนี้แหละครับ
บอลอยู่ที่ดีม เอาฮะ3-2เลือกพี่ต้นหมุนแล้วยังไงบอล
ขอหน่อยขอหน่อยมาหน่อยขอไหมกระแสจะเปลี่ยนไหมกระแสจะเปลี่ยนไหมกระแสจะเปลี่ยนไหมครับผมจะเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนไหมจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะเปลี่ยนไหมครับผมขอลูกนี้หน่อยลงให้ลงมาเอ้ย
โอ้โห ตาลายตาลายตาลาย เอ้ ย11 เท่าฮะเอาฮะเอาฮะ
โอ้โห มาเท่าครับผม17วิสุดท้ายครับผม
15 วิครับ15วิ
มา
14วิ 14วิ
โอ้ยบอกแล้วเกมตึงมันต้องอย่างนี้ครับผมกระแสเวลาเปลี่ยนได้ครับผม
มาลูกนี้ เอาฮะ 9 8 7 6
มา 8 7เอา 6 เอาเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม4
5
3
แบงแบงแบง
คะแนนจ้ะ